สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัททอโต้สาขาที่ 1 นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ 5 ประตูมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีก 1 คันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris นะคะ New Hatchback 1.2 Smart นะคะ ได้รถปี 2023 เลขไมล์40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาเพียงแค่ 489,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่ 2.69%นะคะ ลูกค้า ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขานี่เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย 3 หลักนะ สีแดงสดๆเลยนะคะ พี่ๆนี่ ในกล้องนะอาจจะไม่สดมาก แต่ถ้ามาดูรถตัวจริงนะ สดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ two-tone ปัดเงาแบบนี้นะ รัดด้วยยางใหม่ๆเลย ขอบยางจะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ลูกค้านี่ ดอกยางนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะ ฟิล์มคิ้วกันสาดนะคะ เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บาน ด้านในนะคะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะเบาะหนังนะคะ เดิมโรงงานตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอนนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์ตเดิม เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตนะเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ปี 2023 มาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าไม่แออัดแน่นอนนะ เบาะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะสวยตึงนะ ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์ตเดิมนะ ประตูหลังนะคะ เดิมๆเลยนะ เรามีบริการตรวจรถให้ลูกค้าฟรีนะ หัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ พร้อมกับถาดยางรองเท้ามีให้ครบๆเลยนะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Toyota บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ เสากาดนะคะ ด้านหลังได้เป็นแบบครีบฉลามนะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะได้เป็นแบบ LED นะกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน มีให้ครบๆเลยนะคะพี่ๆนี่ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าถ้าของเยอะนะ สามารถพับเบาะไปได้อีกนะคะ แล้วก็ถาดรองท้ายนะคะ มีให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านล่างนะ ถ้าเป็นตัวใหม่นะคะ ก็จะมีพวกปั๊มนะคะ ยางแบบนี้ปั๊มลมยางมาให้แบบนี้นะ จะไม่มีอุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ ฝาท้ายเดิมไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอนนี่ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ รับประกันว่ารถคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นตัว 1.2 Smart นะคะ เป็นตัว 5 ประตูนั่นเองปี 2023 นะคะพี่ๆ นี่เบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยนะคะ รับประกันนะว่าลูกค้าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ลูกค้าดู มีใบตรวจรถนะคะ มีช่างด้านนอกนะมาตรวจรถให้ดูแน่นอนค่ะ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านในนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ กระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะคะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลย รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งไปอยู่ที่ 49,766 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ ลูกค้ารถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ ทุกๆหมื่นโลเลยนะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์นะคะ อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะลูกค้า แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ แบบขั้นบันไดแบบนี้นะ รถคันนี้ใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าหัวเกียร์ของเขานะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,200 ซีซีนะ นี่สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดแบบนี้เลยนะคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมมาแน่นอนนะลูกค้านี่ แล้วเป็นอีโก้คาร์นะคะ เครื่อง1,200คือประหยัดน้ำมันมากๆนะ นี่ หัวน็อตนี่แทบไม่มีแกะเลย ไม่มีแกะมาเลยนะคะ ลูกค้าคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะคะ การเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมนะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ ฝาเดิมนะคะของ Toyota เลยแผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สติกเกอร์นะคะต่างๆนะไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอย sealer เดิมแท้โรงงานนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Yaris นะคะ 1.2 Smart นะคะ รถปี 2023 นะ เลขไมล์ 40,000 โล เป็นตัว New Hatchback 5 ประตูนะคะ กับราคาเพียงแค่ 489,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 8,000 เท่านั้นเอง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 083 442 นะคะ 8762 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ